ครับวันนี้มาอยู่ที่ถนนเจริญนคร หกสิบสาม นะครับใกล้ๆกับสี่แยกบุคโล เพื่อจะพาทุกท่าน มาที่วัดบุคโลนะครับเขตธนบุรีกรุงเทพมหานคร จะพาทุกท่านไปชม หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ที่อีกองค์หนึ่งนะครับว่ากันว่า เป็นที่เคารพ ศรัทธา ของผู้คนมากมายนะครับ ที่วัดบุคโลแห่งนี้ เดี๋ยวจะพาทุกท่านเข้าไปชม ภายในบริเวณวัดกันนะครับ เนี่ยครับเข้ามาภายในบริเวณวัดบุคโลนะครับมองเห็นอุโบสถ แล้วก็ ศาลาจตุรมุขลอยฟ้านะครับ ภายในวัดบุคโล ถือว่าเป็นวัดเก่าแก่อีกวัดหนึ่งนะครับเขตธนบุรี สมัยกรุงศรีอยุธยาเหมือนกันนะครับวัดบุคโลนะครับสังกัดมหานิกายนะครับ ติดท่าน้ำ แม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะครับนี่คือท่าน้ำวัดบุคโลนะครับ มีที่ให้อาหารปลา และมีฝูงนกพิราบนะเยอะเยอะแยะนะครับ ถือว่า เป็นสถานที่น่าทำบุญอีกวัดหนึ่งนะครับมีองค์พระพิฆเนศนะครับให้ ท่านที่มา กราบไหว้ขอพรขอบารมีนะครับเทพเจ้าแห่งความสำเร็จนะครับอยู่ใกล้ๆกับ ท่าน้ำของวัดบุคโลนะครับ นะครับมองเห็นนะครับศาลาจตุรมุขลอยฟ้านะครับ สูงสามชั้นนะครับ ยังไม่ได้พาขึ้นไปข้างบนนะครับชมบริเวณรอบๆวัดไปก่อนนะครับนี่เป็น พระพุทธรูปปางนาคปกนะครับ สำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์นะครับก็ถือว่า ไม่ควรพลาดนะครับมากราบขอพรขอบารมีนะครับเสริมดวงเสริมโชคเสริมลาภได้นะครับ หลวงพ่อนาคปก ปกปักรักษาคุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะครับ นะครับพระสังกัจจาย ร่ำรวยโชคลาภก็มีนะครับที่ วัดบุคโลนะครับถือว่า เป็นอีกหนึ่งวัดที่มีสถานที่ให้ทำบุญเยอะเยอะแยะมากนะครับวัดบุคโลนะครับ อยู่แถวๆสี่แยกบุคโล เขตธนบุรีนะครับกรุงเทพไม่ไกลจากสะพานกรุงเทพเท่าไหร่นะครับ นี่ก็จะเป็นองค์ท้าวจตุคามรามเทพแล้วก็เทพทันใจ ถือว่า สาธุชนทุกท่านมาทำบุญที่วัดนี้วัดเดียวคุ้มเกินคุ้มนะครับ มี สถานที่ให้เลือกทำบุญได้มากมายนะครับ นี่นะครับ พระพุทธรูปปางต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อโสธรจำลอง หลวงปู่ทวด สมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี หรือว่าจะเป็น หลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับ จำลอง แล้วก็หลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับ อยู่บริเวณนี้ถือว่า ทำบุญได้ครบนะครับ ไม่ต้องเดินทางไป ไกลนะครับ มีให้ทำบุญได้ครบเลยนะครับ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์สำคัญนะครับ สามองค์นะครับ อยู่ที่วัดบุคโล เดี๋ยวจะพาไป ภายในวิหารเก่ากันหน่อยครับ ถือว่าเป็น วิหารเก่าแก่นะครับ ของวัดบุคโล นี่ก็เป็นรอบๆนอกนะครับ เดี๋ยวสักพักจะพาเข้าไปข้างในนะครับ เข้ามาภายในพระวิพระวิหารก็จะเห็นพระพุทธรูป ปางต่างๆเยอะแยะนะครับ ให้กราบไหว้ ขอพรขอบารมีกันนะครับ ที่ฝาผนัง วิหารก็จะมีรูปวาดนะครับ จิตรกรรมฝาผนังสวยงามนะครับ เป็นรูปวาดชาดกนะครับ นี่นะครับที่ไฮไลท์สำคัญของวัดบุคโลนะครับ จะพาไปนะครับ พระอุโบสถนะครับ นี่นะครับหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์นะครับ ประดิษฐานอยู่ที่พระอุโบสถ วัดบุคโลนะครับ สวยงามมากหลวงพ่อแพรนะครับ ถือว่ามีศรัทธาสาธุชนทุกท่านเดินทางมากราบไหว้เยอะพอสมควรนะครับ หลวงพ่อแพร ขนาดหน้าตักก็ กว้าง เจ็ดสิบสาม นิ้วสูง เก้าสิบสอง นิ้วนะครับ ภายในอุโบสถก็มีภาพวาดจิตรกรรมฝาผนังสวยงามเหมือนกันนะครับ ถือว่าเป็นพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์อีกองค์หนึ่งนะครับหลวงพ่อแพนะครับ ประวัติก็ทราบว่าลอยน้ำมากับแพนะครับ วนอยู่หน้าวัด บุคโลหลายวันนะครับ ก็เลยมี สาธุชน อัญเชิญ ขึ้นมาประดิษฐานที่พระอุโบสถวัดบุคโลนะครับให้ สาธุชนกราบไหว้ขอพรขอมาบารมีกันนะครับนี่ครับหลวงพ่อแพนะครับ เดี๋ยวจะพาขึ้นไป ชมศาลาจตุรมุขลอยฟ้ากันนะครับ เนี่ยนะครับมาอยู่บน ศาลาจตุรมุขลอยฟ้านะครับสามชั้น ถือว่า มาชมบรรยากาศ ความสวยงามข้างบนศาลากันนะครับภายในศาลาจตุรมุขลอยฟ้าก็ จะมีพระพุทธรูป ปางต่างๆนะครับให้ กราบไหว้ขอพรขอบารมีกันได้นะครับที่ศาลาจตุรมุขลอยฟ้านะครับสามชั้นนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวัดนะครับที่มาทำบุญแล้วคุ้มค่ามากนะครับกับการเดินทางมานะครับอยู่ที่ เจริญนครหกสิบสามนะครับ แขวงบุคโลเขตธนบุรีกรุงเทพมหานครเองนะครับ วันนี้มีโอกาส มาถ่ายทำ นำภาพมาให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับวัดบุคโลนะครับ โดยเฉพาะหลวงพ่อแพรนะครับเป็นที่ ศรัทธาของสาธุชนทั่วไปนะครับ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะครับอีกองค์หนึ่งนะครับ ถือว่าการเดินทางมาสะดวกนะครับ อยู่ใกล้ๆกับสี่แยกบุคโลนะครับ ถนนเจริญนครหกสิบสาม ขอเรียนเชิญสาธุชนทุกท่านนะครับมีโอกาสเดินทางมา ทำบุญได้นะครับที่วัดบุคโลนะครับ มี สถานที่ให้เลือกทำบุญต่างๆมากมายนะครับ ถือว่าคุ้มค่ากับการเดินทางมาทำบุญนะครับ ที่นี่ที่เดียวนะครับ วัดเดียวนะครับ จบเลยนะครับ นี่เป็นนี่เป็นมุมสูงนะครับ จากศาลา จตุรมุขลอยฟ้านะครับ มองเห็นแม่น้ำเจ้าพระยา สวยงามนะครับ ครับนั่นก็คือ วัดบุคโลนะครับ เขตธนบุรีกรุงเทพมหานครนะครับ ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ